สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการโพสต์ Facebook แล้วสามารถไปลงสตอรี่แล้วก็สร้างเป็นคลิป Reels ในโพสต์เดียวกันได้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราโพสต์รูปภาพตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่ อันนี้โพสต์ทั้งหมด สี่ ภาพนะคะ พอโพสต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรามากดคำว่าแชร์ค่ะ แล้วให้มาเลือกแชร์ไปที่สตอรี่ของคุณค่ะ เลือกเสร็จนะคะ เราก็สามารถใส่ใส่ข้อความที่เราจะจะลงไปในสตอรี่นะคะ หรือว่าจะใส่ในส่วนของเพลงหรือว่าสติกเกอร์ก็สามารถที่จะเลือกใส่ได้ค่ะ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลือกคำว่าสตอรี่ของคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการโพสต์ไปที่สตอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะโพสต์ที่คลิป Reels นะคะ ไปจุด สาม จุดค่ะ แล้วเลือกคำว่า สร้างคลิป Reels ค่ะ พอสร้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะมาให้เราเลือกในส่วนของเพลงนะคะ ถ้าใครไม่ใส่ก็ให้เลือกคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นจะเข้าหน้านี้นะคะ ถ้าอยากใส่ข้อความหรือว่าอยากจะใส่เป็นเสียงเพลงก็สามารถเลือกใส่ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราให้กดคำว่าถัดไปค่ะ ถัดไปเรียบร้อยจะเข้าหน้านี้นะคะ เราก็สามารถใส่แฮชแท็กที่เราอยากจะใส่ในคลิป Reels ของเรา พอใส่เรียบร้อยแล้วก็กดคำว่าแชร์เลยค่ะ